ต้นทุนการเลี้ยงสุกรของไทยสูงกว่าประเทศอื่น จากค่าอาหารสัตว์และการทำฟาร์มที่ยากกว่าในอดีต ต้นทุนการเลี้ยงสุกรของไทยในปัจจุบันน่าจะอยู่ที่กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นมากจากค่าเฉลี่ยช่วงก่อนโควิดที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม และนับว่าสูงกว่าอีกหลายประเทศผู้ผลิตสุกรในโลก ทั้งสหภาพยุโรป แคนาดา สหรัฐ และโดยเฉพาะถ้าเทียบกับบราซิลที่ไทยมีต้นทุนสูงกว่าเป็นเท่าตัวซึ่งหากจำแนกต้นทุนหลักจะพบว่าการเลี้ยงสุกรมีต้นทุนค่าอาหารสัตว์สูงที่สุดราว หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยต้นทุนผันแปรอื่นๆและค่าแรงงาน โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าต้นทุนการเลี้ยงสุกรของไทยน่าจะยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะข้างหน้า เนื่องจากค่าอาหารสัตว์อาจยังทรงตัวสูงหรือเพิ่มขึ้น โดยการเลี้ยงสุกรหรือการทำธุรกิจปศุสัตว์ ผู้ประกอบการไทยจำเป็นต้องนำเข้าอาหารสัตว์ในสัดส่วนราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากไทยผลิตได้ไม่เพียงพอ และราคาอาหารสัตว์ในตลาดโลกทั้งกากถั่วเหลือง ข้าวโพด ข้าวสาลี ก็มีแนวโน้มผันผวนในกรอบสูงต่อเนื่อง จากประเด็นภูมิรัฐศาสตร์และสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน ค่าสุกรพันธุ์ที่ยังต้องนำเข้า และค่าบริหารจัดการฟาร์มเพื่อป้องกันโรคโดยเฉพาะโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรหรือ เอ เอส เอฟ ซึ่งทำให้การเริ่มเปิดฟาร์มใหม่ไม่ง่ายเหมือนในอดีต นอกจากนี้ต้นทุนแรงงานยังมีแนวโน้มสูงขึ้นตามการปรับค่าแรงขั้นต่ำและการขาดแคลนแรงงาน
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ